ผัดหอมเนาะ บ่นัวปานใด บ่นัวปานใด ผัดดอกหอมก่อนพี่น้องจ๋า เนี่ย เฮ็ดเป็นจานเดียวนะคะเนี่ย แซ่บค่ะพี่น้อง ผัดดอกหอม ผัดกระเทียมให้มันหอมก่อนพี่น้อง กระเทียมพอเหลืองยายไพสิใส่หมูก่อน บ่นัวปานใด บ่นัวปานใด ผัดหอมเนาะ เฮ็ดเป็นจานเดียวนะคะเนี่ย แซ่บค่ะพี่น้อง เครื่องปรุงลงไปน้ำมันหอยรส น้ำมันหอยซีอิ๊วขาว ผงนัวเนาะ ดอกหอมบัวค่ะพี่น้อง ใส่น้ำก่อนเวลาหุงข้าวเนาะ เวลาหุงข้าวคันบ่มีน้ำ ซีอิ๊วขาวลงไป ดอกหอมไหม ดอกหอมบัวเนาะ ดอกหอมไหม ดอกหอมบัวเนาะ ดอกหอมบัวค่ะพี่น้อง ใส่น้ำก่อนเวลาหุงข้าวเนาะ เวลาหุงข้าวคันบ่มีน้ำ ผัดกระเทียมให้มันหอมก่อนพี่น้อง กระเทียมพอเหลืองยายไพสิ ดอกหอมบัวค่ะพี่น้อง ใส่น้ำก่อนเวลาหุงข้าวเนาะ เวลาหุงข้าวคันบ่มีน้ำมันก็ หาดข้าวบ่ได้พี่น้องใส่น้ำนิดนึง คันใส่น้ำลงไปเพิ่นก็สิเซาเดือดเนาะ อีกแป๊บนึงก่อนค่ะ เห็นไหม พี่น้อง เอาหน่อยๆเด้อยาวหลาย ใส่หอมลงไปค่ะ หาดข้าวบ่ได้พี่น้องใส่น้ำนิดนึง คันใส่น้ำลงไปเพิ่นก็สิเซาเดือดเนาะ อีกแป๊บนึงก่อนค่ะ เครื่องปรุงลงไปน้ำมันหอยรส น้ำมันหอยซีอิ๊วขาว ผงนัวเนาะ ผัดกระเทียมให้มันหอมก่อนพี่น้อง กระเทียมพอเหลืองยายไพสิ ผัดหอมเนาะ ยายไพสิออกหวานนิดเดียว เครื่องปรุงลงไปน้ำมันหอยรส น้ำมันหอยซีอิ๊วขาว ผงนัวเนาะ พี่น้อง ใส่อีกก่อน ยายไพก็สิกินหวานนิดนึงเนาะ แซ่บ ใส่ ซิมก่อน <laughs> ซิมก่อนว่าตามใจบ่ ซีอิ๊วขาวลงไป เครื่องปรุงลงไปน้ำมันหอยรส น้ำมันหอยซีอิ๊วขาว ผงนัวเนาะ ผัดหอมค่ะขอบคุณที่รับชม เพิ่มน้ำตาลอีกก็น่านิดนึง บ่ค่อยหวานปานใด ผัดดอกหอม พี่น้อง ใส่อีกก่อน ยายไพก็สิกินหวานนิดนึงเนาะ แซ่บ ใส่ ยายไพสิออกหวานนิดเดียว ผัดดอกหอม ซีอิ๊วขาวลงไป ซิมก่อน <laughs> ซิมก่อน ว่าตามใจบ่ พ่อใหญ่ขอน้ำใส่นี่ให้แหน่ พ่อใหญ่ เอาน้ำล้างก้นถ้วย ผัดดอกหอม บ่นัวปานใด บ่นัวปานใด ผัดดอกหอมก่อนพี่น้องจ๋า เนี่ย บ่นัวปานใด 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 เฮ็ดเป็นจานเดียวนะคะเนี่ย แซ่บค่ะพี่น้อง เฮ็ดไผ่สิออกหวานนิดเดียว เพิ่มน้ำตาลอีกก็น่านิดนึง บ่ค่อยหวานปานใด ผัดหอมค่ะ ขอบคุณที่รับชม ใส่หมูก่อน เห็นไหม พี่น้อง เอาหน่อยๆเด้อยาวไหล ใส่หอมลงไปค่ะ ผัดดอกหอมก่อนพี่น้องจ๋า เนี่ย ดอกหอมบัวค่ะพี่น้อง ใส่น้ำก่อนเวลาหุงข้าวเนาะ เวลาหุงข้าวคันบ่มีน้ำ ซีอิ๊วขาวลงไป ผัดดอกหอม แซ่บ ใส่ ผัดหอมเนาะ ดอกหอมไหม ดอกหอมบัวเนาะ ยายไพสิออกหวานนิดเดียว ซีอิ๊วขาวลงไป ดอกหอมไหม ดอกหอมบัวเนาะ พ่อใหญ่ขอน้ำใส่นี่ให้แหน่ พ่อใหญ่ เอาน้ำล้างก้นถ้วย ผัดดอกหอมก่อนพี่น้องจ๋าเนี่ย ผัดดอกหอมก่อนพี่น้องจ๋าเนี่ย เดี๋ยวไผ